อะไรอะไร มา มาครับ มาครับ ไอ้สู้อ่ะสู้อ่ะสู้อ่ะ สู้อ่ะสู้อ่ะสู้อ่ะ มาเดี๋ยวมันก็ลวกๆกันแหละเอา มา มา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  มาไปทางไปทาง มาไปทางมาดิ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 ตามมาตามมา มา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 โดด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  มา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  มาดิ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  มาดิไม่บีบอะไรบีบ มาดิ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  มาดิครับมาดิครับเต็มแมปแน่ มาดิครับมาดิครับ โดดไป โอ้ยใครเสียชีวิตตัวเอง โอ้ยระเบิดมันซ้อน ระเบิดมันซ้อน ระเบิดมันซ้อน ระเบิดมันซ้อนโดนโดนโอ้ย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 น้องเอาเรื่องว่ะ เอ้ยเอาเรื่องว่ะ เอาละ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 